อุ้ยบรรยากาศครับผมนี่ โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับ
มาดูตอนนี้นะข้าวออกรวงพร้อมกันพรึบเลยครับอาจารย์ มีระหว่างที่กำลังเริ่มจะก้มกำลังก้มเล็กน้อยนะส่วนใหญ่เนี่ยคือออกรวงกันมาสุดหมดแล้ว
ครับผมนี่เป็นเพราะผลงานของซิโก้เคสตองโกใช่ไหมครับเฮียครับผม
นะออก ใช่ครับอันนี้ผลงานต้องยกให้ของซิโก้เคสตรองโกรเลยชัดๆเต็มๆเลยอาจารย์ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมอาจารย์ออกรวงได้สุดเหมือนเดิมเลย
ครับ คำว่าสุดหมายความว่ายังไงครับเฮียเนี่ย
คำว่าสุดนะครับเนี่ยอย่างเช่นนี้นะฮะอาจารย์
อ้าวนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
นี่ก็คือเนี่ยมันออกสุดมาเลยนะฮะเห็นไหมเนี่ยอันนี้จะใบวีคือใบสุดท้ายนะอาจารย์
อ๋อครับครับ
ครับแล้วก็ออกมาจนแบบนี้เลยนี่คือออกรวงจนสุดแล้ว
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งผลงานกันชัดๆครับพี่น้องครับนี่
ครับ
บุ้ยเป็นแต่สอนให้นะครับผมนี่ สำหรับบริเวณโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามของเราครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนาครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมือนี้ครับผมนี่เฮาอยู่มองนี่คือเก่าเหมือนเดิมครับผมนี่ อุ้ยบรรยากาศครับผมนี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่ เขากำลังถอกกำลังออกห่วงเลยทีเดียวครับผมนี่อุ้ยครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผมนี่ทุกไฮเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ครับผมนี่ เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่เขางามที่สุดเลยทีเดียวนะครับนี่เนาะเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับผมได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากเฮียทั้งสองท่านนะครับนั่นก็คือเฮียรุตนะครับแล้วก็เฮียอุดนะครับ เพื่อนได้มาติดตามนะครับผลของการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนของเราครับผมเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผมเอาครับผมสวัสดีครับทั้งสองเฮียครับเฮียรุตครับผม ครับผมแล้วก็เฮียอุดครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บรรยากาศนะครับสำหรับวันนี้ครับเฮียครับผม
ครับ
บ่ายวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้ครับเฮียครับผม
ครับผม
อ้าวสำหรับวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผมครับก็สวัสดีแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็วันนี้มาอยู่ที่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามของอาจารย์ขวัญชัยนะครับ
ครับ
ครับแปลงข้าวปลูกสาธิตหลายๆสายพันธุ์นะครับ20 กว่าไร่นะครับปีนี้นะปรังรอบสองนี้ปลูกอยู่สายพันธุ์เดียวคือไก่ทองคำ89ครับแล้วก็มีการใส่ปุ๋ยแมวเงินแล้วก็ฉีดพ่นทางใบตามสูตรเลยนะครับตามสูตรตำราของร้านไทยเจริญพาณิชย์ร่วมกับแฮปปี้การเกษตรเลยนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาติดตามผลงานนะครับ ว่าการฉีดในช่วงระยะข้าวยิงแขวหรือข้าวมานใหญ่นะครับ ผลงานจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
เอาส่วนรายละเอียดต่างๆ ครับเฮีย
ครับ
เรามาดูแปลงที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ดีกว่าทางด้านนี้เนาะ
ได้เลยครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับผมนี่ครับนี่เนาะเอาขามห้องเหมียงในจักหน่อยครับพี่น้องครับนี่
มีหลายแปลงเหมือนกันหมดเลยครับอาจารย์
ในพื้นที่ทั้งหมด 22 ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
นี่
ส่วน 3 ไร่นะครับผม เฮ็ดโคกหนองหน้าเนาะเฮ็ดโคกหนองหน้าใส่หน้าครับพี่น้องนะครับเอาเบิ้งครับบาทที่นี่นะครับโอ้ยเสมอดำดังกันนะครับอย่างที่เฮียเพิ่นได้บอกจาไปแล้วเนาะครับพี่น้องครับ เป็นแต่สอนให้เนาะเอาครับรายละเอียดต่างๆนะครับ อยากให้เฮียพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้ครับเฮียครับผม
ครับผมก็วันนี้ก็มาติดตามผลงานของซิโก้เคสตรองโกรในระยะฉีดตอนข้าวมานหรือว่าข้าวตั้งท้องใหญ่
ครับผม
ครับก็มาดูวันนี้เลยก็เป็นที่พอใจเป็นอย่างยิ่งเลย
ครับ
ก็คือตามสโลแกนเขาเลยคือรวงออกสุดนะคือตัวนี้เหมือนไปกระชากรวงออกมาให้สุดรวงเลย
อืม ครับผม
นะครับโดยที่ว่าไม่ว่าจะเป็นอากาศเย็นอากาศหนาว ซึ่งอากาศเย็นอากาศหนาวนี่ทำให้ข้าวออกรวงไม่สุดนะครับใบก็จะไม่ดำ
ครับ
นะจะออกรวงครึ่งๆกลางๆแต่ว่าผลงานครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่อากาศหนาวในหน้าหนาวนะครับแต่ที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมาเราก็พิสูจน์แล้วว่าออกรวงได้สุดครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับอาจารย์ออกรวงได้สุดเหมือนเดิมเลย
ครับ คำว่าสุดหมายความว่ายังไงครับเฮียเนี่ย
คำว่าสุดนะครับเนี่ยอย่างเช่นนี้นะฮะอาจารย์
อ้าวนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
นี่ก็คือเนี่ยมันออกสุดมาเลยนะฮะเห็นไหมเนี่ยอันนี้จะใบืวีคือใบสุดท้ายนะอาจารย์
อ ม โอ้ครับครับ
ครับแล้วก็ออกมาจนแบบนี้เลยนี่คือออกรวงจนสุดแล้ว
โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ ครับถ้าออกไม่สุดนี่มันจะออกคาอยู่
ครับ
ความหมายของคำว่าออกรวงได้สุด อันนี้ข้อที่หนึ่งแล้วนะครับอาจารย์
ครับ
สองออกรวงสม่ำเสมอกันนะขออาจารย์เนี่ยออกพรึบเลยนะครับเนี่ย
นี่ คำว่าสม่ำเสมอนี่หมายความว่านี่ทุกต้นออกพร้อมกันเลย
ออกพร้อมกันเลยครับอาจารย์ครับซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการบริหารจัดการตอนที่เราเกี่ยว
อืม ครับผม
ถ้าข้าวเนี่ยออกรวงไม่พร้อมกันเนี่ยเวลาเราเกี่ยวเอาเม็ดหนึ่งแก่เม็ดหนึ่งยังเขียวอยู่จะเกี่ยวไปเดี๋ยวก็โดนทางโรงสีหรือว่าทางลานข้าวหักค่าข้าวปนอีกอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นการออกรวงพร้อมๆกันแล้วออกรวงสุดนี่สำคัญมากๆเลย
ครับพี่น้องครับนี่เฮาเว้ามาตั้งโดนเนาะ
ครับผม
ก็เลยอยากให้เฮียมาทบทวนให้พี่น้องป้องปายนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนะครับ
ได้ครับอาจารย์ครับ
ได้มาดูนะครับวันนี้ก็มาด้วยครับผมเนี่ย
เอามาทุกครั้งเลยครับอาจารย์
สำหรับชื่อว่าอะไรนะครับเฮีย
นี่คือชุดเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับอาจารย์
โอ้นี่
ซิโก้เคสตรองโกร
มีเป็นกระเป๋าเป็นแพ็กเกจของเขาเลยชื่อซิโก้เคสตองโกครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ
เอาเฮียครับผมมีตัวไหนบ้างครับผม
ซิโก้เคเรามาดูว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ครับผม
ตัวแรกเลยซิโก้เค
โอ้นี่ซิโก้เคตัวนี้ครับผมนี่
ซิโก้เคตัวนี้แหละที่ทำให้ออกรวงได้สุดเลยนะครับแล้วก็ออกรวงได้
ครับ
พร้อมๆกันเลย คือกระชากรวงออกมาเลย
ครับผม
นะด้วยซิโก้เค
ขวดใหญ่เลยตัวเฮียนี่
ขวดใหญ่ขนาด 1,000 ซีซีเลยครับอาจารย์ครับ
โอ้ 1 ลิตรปุ่นตัวนี้โอ้ครับผมซิโกเคครับผม
ครับแมนครับ ครับหนึ่ง ครับผม
อ้าวต่อไปครับ
ตัวที่สองนะครับสตรองโกร
โอ้นี่ก็ย้อนซื้อสตองโกเนาะสตองโกครับพี่น้องครับนี่
ครับผม
มีสูตรด้วยครับผม
ครับสตรองโกรสูตรในระยะข้าวตั้งท้องนี่เราจะใช้สูตร 4 24 26 นะสำหรับครับสตรองโกรเนี่ยเป็นสูตรที่ช่วยในการเร่งการออกดอกและก็ตัวการเพิ่มแป้ง
ครับ
นะตัวนี้แหละที่จะทำให้น้ำหนักดีในอนาคตคือตัวนี้เลย
สูตรรับร่วงเลยตัวนี้
เป็นสูตรรับรวงแล้วก็สร้างแป้งเลยนะตัวนี้
ครับผม
สตรองโกรนี่เป็น ปุ๋ยน้ำเทคโนโลยีการผลิตจากเยอรมัน
ครับ
แทบจะปลอดจากคลอไรด์เลยคลอไรด์นี่คืออะไรนะคลอไรด์ก็คือส่วนที่ทำให้ข้าวหรือว่าพืชเป็นพิษแต่สตรองโกรนี่แทบไม่มีเลยนะครับ ข้อต่อไปคือ ไม่มีตะกอนเลยนะครับเป็นสีเขียวมรกตสวยงามมากพืชเอาไปใช้ได้หมดเกลี้ยงครับแทบจะไม่หลงเหลืออะไรเลยนะครับ
ครับผม
ครับนี่คือสตรองโกร
สตองโกครับ
เทคโนโลยีการผลิตจากเยอรมันเลยนะครับ
ครับผม
สตรองโกรนะครับ
สตองโกครับ2ครับ3ครับเฮีย
ตัวต่อไปนะครับสตรองซิง
สตองซิงครับพี่น้องครับนี่ฮ้อนๆหนาวๆ
ครับ
ฝนตกไปน้ำนี่ต้องใช้ตัวนี้ช่วย
ใช่ครับสำหรับอากาศแปรปรวนหนาวจัดร้อนจัดฝนตกจัดในวันหนึ่งมี3ฤดูกาล
ครับผม
ต้องใช้สตรองซิงช่วยในการปรับสภาพนะไม่ให้เป็นไข้เป็นร้อนถ้าเป็นคนนะครับพืชก็เหมือนกันอากาศเย็นจัดร้อนจัดในวันเดียวกันนะอากาศแปรปรวนมีผลกระทบต่อข้าวแน่นอนเลย
ครับผม
นะตัวสตรองซิงจะมาช่วยปรับสมดุลตรงนี้ได้แล้วนอกจากนั้นนะครับสำหรับในฤดูกาลหน้าหนาวเนี่ยสตรองซิงนะฮะที่ข้าวออกรวงไม่สุดนี่ไปเสริมรวงไปเสริมร่วมกับตัวซิโก้เคสตรองโกรนี่ออกรวงได้สุดแล้วใบจะเขียวเข้มเลย
ครับ ครับผม
นะครับแล้วจัดเป็นสังกะสีหรือที่เรียกว่าซิงค์ในรูปแบบของนาโนเทคโนโลยี
ครับ
ก็คืออยู่ในขนาดที่หน่วยเล็กมากพืชเอาไปใช้ได้ทั้งเกือบ 100% เต็มเลย
ครับ
นะนี่ก็คือสตรองซิงค์
สตองซิงครับพี่น้องครับนี่เนาะ 3นะครับ
ครับพืชเอาไปใช้ได้หมดจดเลยนะครับ ต่อไปตัวต่อไปนะครับ
ต่อไป 4 ครับผม
ตัวนี้ทุกคนก็เห็นคุ้นเคยแล้วเป็นตัวแถมเลยนะครับตัวนี้อูเมสติม
ผงสีแดงส้ม
ผงแดงส้มนะเป็นตัวกระตุ้นการสร้าง growth hormone หรือว่าฮอร์โมนตั้งต้นเลยนะครับ
ครับ
ทำให้กระตุ้นการกินอาหารของพืชได้ดีขึ้นด้วยอูเมสติม
ครับ
นะเราจะแถมมากับชุดในกลุ่มของกระเป๋าของกลุ่มสตรองโกรทั้งหมดเลยนะครับจะมีตัวอูเมสติมแถมมาด้วยตลอดเลย
ครับผม
นะครับนี่ครับอูเมสติม
ครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยในกระเป๋าชุดนี้นะครับพระเอกตลอดกาล
ครับ ครับ
อาวอนกาดครับอาวอนกาดเป็นตัวปรับสภาพน้ำแก้น้ำกระด้างนี่อย่างน้ำแถบนี้นะอาจารย์
ครับ เอานี่แหละจะเอาน้ำนี่ฉีดเนี่ยครับผม
ที่ ชาวนาส่วนใหญ่จะเอาน้ำนี่ไปฉีดยากันนะครับน้ำคลองน้ำบึงเนี่ยอาจจะมีผลเป็นเรื่องของกระด้างบ้างเป็นน้ำกรดน้ำด่างบ้าง
ครับ
ซึ่งน้ำกระด้างน้ำกรดน้ำด่างนี่มีผลต่อประสิทธิภาพของยา นะครับแต่ตัวอาวอนการเนี่ยจะปรับให้สภาพน้ำมาอยู่ในสภาพตรงกลางเหมาะต่อการฉีดพ่นยา
ครับ
ก็คือปรับสภาพน้ำได้ด้วยนี่ก็คืออาวอนการ
อืม ครับ
นอกจากนั้นนะครับยังเป็นตัวแพร่กระจายที่เร็วมากระดับวินาทีนะฉีดปุ๊บนี่กระจายดงฟึบเลย
ครับ
ความเร็วนี่เร็วมากเพราะฉะนั้นเหมาะในการฉีดพ่นกับโดรนเป็นอย่างยิ่งแล้วเครื่องพ่นยาแล้วก็เครื่องสะพายหลังเครื่องน้ำน้อยทุกชนิดได้หมดเลย
ครับ
นะครับนอกจากนี้เป็นตัวแพร่กระจายใบ
อ
เพราะฉะนั้นืใช้อาวอนกาดแล้วไม่ต้องใช้ยาจับใบอีกเลยนะครับตัวนี้สุดยอดแห่ง
ม
ยาจับใบและแพร่กระจายใบนะคือน้ำแก้น้ำกระด้างอาวอนกาด นี่นะครับ
ครับผม
มีอยู่ทั้งหมด5อย่างด้วยกันนะครับ
เอาสรุปรวมนะครับตัวยาทั้ง5ตัวนะครับรวมกันมีชื่อว่า
ซิโก้เคสตรองโกร
ซิโก้เคสตองโกครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ
เอาครับเฮียสำหรับท่านใดที่มีความสนใจอยากจะได้ซิโก้เคสตองโกครับ
ครับสำหรับท่านที่สนใจจะเอาซิโก้เคสตรองโกรไปฉีดพ่นนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางที่เป็นแฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับนั่นครับพี่น้องครับสำหรับซิโก้เคสตองโกของเรานะครับผมเอา step ต่อไปครับเฮีย
ครับผม
หลังจากที่เราทำการฉีดพ่นนะครับแล้วก็รีวิวซิโก้เคสตองโกแล้วนะครับลำดับต่อไปนี่คือ step อะไรครับ
ครับผมในครั้งต่อไปหรือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเราที่ในรอบหนึ่งฤดูกาลเราจะฉีดอีกตัวหนึ่งเป็นระยะที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือว่าเราลงทุนมาหมดแล้วนะครับอาจารย์
ครับ
ไถหว่านฉีดกำจัดวัชพืชกำจัดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยมาจนครบแล้ว
ครับ
เหลือรอบสุดท้ายนะฮะเราจะฉีดเป็นตัวทำในการ ป้องกันเมล็ดด่างนะครับซึ่งในข้าวจะมีโรคเมล็ดด่างอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเร่งเมล็ดเต่ง นะแล้วก็เป็นตัวเพิ่มน้ำหนักเป็นเที่ยวสุดท้ายในรอบหนึ่งฤดูกาล
เอาสรุปแล้วก็คือป้องกันเมล็ดด่าง
นะ ป้องกันโรคเมล็ดด่างครับ
และ ก็ ทำให้เมล็ดเต่ง
เมล็ดเต่งใสเลยครับอาจารย์เพิ่มน้ำหนักเมล็ดเต่งใสครับ
เพิ่มน้ำหนัก โอ้ นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาด้วยปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมนตัวไหนครับเฮีย
ชุดนี้เลยครับอาจารย์ตูเร่สตรองโกร
ตูเร่สตองโกนะครับพี่น้องครับนี่เนาะสำหรับคลิปต่อไปครับเฮีย
ครับผม
เราจะทำการฉีดช่วงไหนครับเฮียครับผม
ครับสำหรับตูเร่สตรองโกรนี่เราจะให้ฉีดในเที่ยวสุดท้ายในรอบตอนที่ว่าข้าวก้มแล้วก็คือหลังจากสลัดเกสร้
โอ ก้มแล้วครับพี่น้องครับนี่
หลังจากสลัดเกสรนะครับ
ครับนี่มันมีบางส่วนที่ก้มแล้วบางส่วนที่บ่ทันได้ก้มในเฮียนี่ครับผมนี่
ครับผม ตรงนี้นะครับอาจารย์เนี่ย
นี่ครับผมนี่
อันนี้ข้าวที่กำลังมีเกสรอยู่นะครับอาจารย์ในลักษณะว่ามีเกสรอยู่นะอาจารย์
ครับผมนี่อ๋อนี่ยังไม่ทันก้ม
นี่ทันยังไม่ทันก้มนะครับอาจารย์
อ้าวครับ
ครับ ครับพอเดี๋ยวจะดูให้ที่ก้มมาเนี่ยลักษณะอ๋อประมาณนี้เลยนะอาจารย์เนี่ย
อ๋อนี่ที่ลักษณะก้มนี่เนาะ
เกือบหมดแล้วอาจารย์เลยนิดเดียวอันนี้ไม่เกิน 4-5 วันเราก็ฉีดนะ
นะครับนั่นก็แสดงว่าอีกไม่นานนะครับเฮียนี่เนาะ
ขออาจารย์อีกไม่เกิน5 วันก็จะฉีดชุดตูเร่สตรองโกร
เอาครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็คลิปนะครับเราก็จะมาถ่ายทำที่นี่ครับโคกหนองนาธามมะค่ามหาสารคามครับเฮียครับ
ครับผม
เอาสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณเฮียทั้งสองครับผม
ครับผมครับ
เฮียอู๊ดนะครับแล้วก็เฮียรุธครับขอขอบพระคุณครับ ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยเป็นตะสอนให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพาเฮียทั้งสองท่านนะครับมาดูผลงานของซิโก้เคสตองโกครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งผลงานกันชัดๆครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยเป็นแต่สอนให้นะครับผมนี่ สำหรับบริเวณโคกหนองนาธามมะค่ามหาสารคามของเราครับผมสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับ 0899428684 นะครับผมและ 092 ครับ 516 4252 นะครับเอากับประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับเฮียรุดเฮียอุดนะครับผมขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบุ้ยพี่น้องครับเป็นตะสอนให้ครับผม